สวัสดีครับ Power Ranger Talk Talk นะฮะ วันนี้ไม่ได้อยู่บนรถนะฮะ แต่ว่าวันนี้อยู่ที่ หน้าห้องนอนของผมเองนะฮะ พอดีว่า ผมจะมาทำคลิปรีวิวเปรียบเทียบระหว่างอ่า Mighty Morphin Pink Ranger ของ Kimberly กับ Mighty Morphin Pink ของ Katherine นะฮะ แล้วทำบนรถไม่ได้ ก็เลยจะเปลี่ยนมาทำอยู่ที่หน้าห้องแทน เพราะมันใช้ต้องใช้พื้นที่ในการทำนะฮะ ในการรีวิวเปรียบเทียบอะเนาะ ก็เดี๋ยว มาลองดูรีวิวแล้วกันนะครับ ถ้าใครไม่ชิน หรือว่ามีเสียงแทรกเข้ามาเนี่ย บ้านผมอยู่ติดตลาดนะฮะ รถขับผ่านตลอดเลย ก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ มา ชมกันได้เลยฮะ อย่างแรกที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะ ก็คือ สีครับ ตัวของ แคทเธอรีนที่อยู่ด้านซ้ายเนี่ย สีจะนวลกว่านะฮะ ดูผ่านๆเลยนะ สีจะนวลกว่า สีของคิมเบอร์รี่เนี่ยจะสีชมพู มืดกว่านิดนึงนะฮะ อย่างที่สองครับ นอกจากเรื่องความต่างของสีแล้วนะฮะ ก็จะเห็นเนี่ย หัว โมเดลของแคทเธอรีนที่อยู่ด้านซ้ายเนี่ย หัวจะกลมนะครับ ตัวไอ้หมวกเขาเนี่ยจะกลม แต่ทางของคิมเบอร์รี่เนี่ยหมวกจะแบน ในที่สุดผมก็เข้าใจได้ชัดแจ้งแรงแจ๋เลยนะฮะ ว่ามันต่างกันยังไง ทางซ้ายหัวสวยกว่าจริงๆนะฮะ ทางขวานี่เป็นหัวโมเดลรุ่นเก่าที่ออกมายุค ยุคแรกๆนะฮะ เพราะฉะนั้น หัวเนี่ยมันจะแบนๆ แต่ของแคทเธอรีนเนี่ยเขาปรับปรุงแล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็นหนึ่งในจุดที่ เลือกได้เลยนะฮะ ว่า ชอบแบบไหน ถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องถอดหมวกเนี่ย ของแคทเธอรีนกินขาดนะฮะ ในเรื่องของหมวกนะครับผม แล้วก็มีเรื่องความสูงนะฮะ ผมเคยพูดไว้นานแล้วว่าความสูงของงาน Lightning Collection เนี่ยเขาทำตามความสูงของนักแสดง แต่วันนี้นะฮะยืนเทียบกันข้างๆกันไปแล้วนะครับ เห็นได้ชัดๆเลยว่ามันไม่ได้ทำตามความสูงของนักแสดงนะฮะ สูงเท่ากันเลย โมเดลออกมาเหมือนกันเดะไปเปลี่ยนแค่รายละเอียดของหมวก แค่นั้นเองนะฮะ กับสีนะครับผม ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมาก ความสูงฮะแทบจะไม่ต่างกันเลย มันก็คือโมเดลเดียวนั่นแหละ อยู่ที่ว่าน่าจะอยู่ที่พลาสติกตรงขานะฮะว่ามันดัดได้สูง แค่ไหน แค่นั้นเอง มันจะดัดได้นิดมากกว่ากันนิดหน่อยเท่านั้นนะ จุดต่างอีกอันที่เห็นชัดๆในส่วนของโมเดลนะฮะ ก็คือตรงมือครับผม ตัวของ คิมเบอร์รี่เนี่ย มันจะมีมือไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องอยู่อันหนึ่งฮะ ก็คือมือดัดขึ้นได้ แบบนี้ นะครับ แต่ของแคทเธอรีนเนี่ย ไม่มีนะฮะ เนี่ยของแคทเธอรีนไม่มีก็เป็นมือ ได้แค่อย่างนี้อย่างเดียวนะฮะ หักตรงไม่ได้ ผมไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไงฮะ เรื่องประโยชน์ของการใช้โพท่านะฮะ เพราะว่า มันต้องจับธนู แล้วมือธนูจับแบบนี้ก็ไม่ได้สะดวกเลยนะฮะ ต้องจับแบบแบบนี้ผมว่าสะดวก แบบทางซ้ายเนี่ยสะดวกกว่านะครับ มาต่อกันด้วยเรื่องของ accessory เสริมนะฮะ ทางของ คิมเบอร์รี่จะเป็นทางขวามือนะครับ ของแคทเธอรีนจะทางซ้ายมือ เห็นแตกต่างกันชัดเจนนะฮะ ก็คือตัวของสี ผมเคยพูดไปแล้วนะจากคลิปที่แล้วนะฮะ ว่าตัวพลาสติกที่เอามาทำเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ของคิมเบอร์รี่เนี่ยจะเป็นพลาสติกเนื้อมันวาว ส่วนของแคทเนี่ยจะเป็นพลาสติกด้านนะฮะ สีที่ลงก็ต่างกันนะครับ ของ ของไอ้คิมเบอร์รี่เนี่ยจะเป็นการลงสีเงิน เอ่อ โคบอลไหม น่าจะเป็นสีน้ำเงิน เอ้ย สีเงินโคบอลนะ ส่วนทางของแคทเธอรีนเนี่ยจะเป็นสีขาวนะฮะ อันนี้ก็ต่างกันนะครับผม มาดูที่จะดูกันบ้างนะครับผม Power Bow นะฮะ แทบจะไม่ต่างกันเลยนะฮะ มีแค่เรื่องสีของฝั่ง อันนี้จะเข้มกว่า อันนี้จะสว่างกว่า แล้วเนื้อพลาสติกเนี่ย เหมือน เหมือนกับปืนฮะ อันนี้จะเงาเงา ส่วนนี้จะมีความด้านมากกว่านะครับผม ต่างกันเท่านี้ แล้วก็มาถึงส่วนเอฟเฟกต์นะฮะ ต่างกันชัดเจนเลยก็คือของคิมเบอร์รี่เนี่ยจะเป็นลูกธนูทั้งอัน เป็นธนูสีชมพูเคลียร์ใสนะฮะ เอฟเฟกต์อันนี้สวย สวยมาก ส่วนของ แคทเธอรีนเนี่ยจะเป็นแค่ที่ติดตรงปลายของลูกธนูนะฮะ ไม่ได้มีความสวยมันต่างกันเยอะเลย อันนี้คือเหมือนกับเอฟเฟกต์การยิงปืนธรรมดาทั่วไป แต่อันนี้เป็นธนูจริงๆ อันนี้ก็มีผลสำหรับผม ถ้าให้เลือกเนี่ย เอฟเฟกต์อันนี้สวยกว่าเยอะเลยนะฮะ นะครับผม อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะ เพื่อนๆเลือกกันได้เลยนะครับ ประมาณนี้ ในส่วนของมือนะฮะ ไม่ต่างกันนะครับ ผมจะต่างกันก็คือสี สีของอ่าตัวโมเดล อันนี้ก็จะออกของของคิมเบอร์รี่เนี่ย สีเขาจะขาวกว่าเท่านั้นเอง เป็นมือกำกับมือแบทั้งคู่นะฮะ ส่วนของแคทเธอรีนเนี่ยจะเป็นสีนวลๆนะครับ ขาวนวลๆ ขาวไว้ประมาณนั้นครับอันนี้เป็นส่วนสำคัญที่สุดนะฮะ ก็คือหัวนะฮะ ทาง ทางขวาเนี่ยก็คือคิมเบอร์รี่นะฮะ ส่วนทางซ้ายก็คือแคทเธอรีน ก็คือต่างกันชัดเจนอะ ถ้าคนไหนเป็นเมนคิมเบอร์รี่ก็ต้องทางขวาเนาะ ถ้าคนไหนเชียร์แคทเธอรีนก็อยู่ทางซ้ายนะครับผม สวยทั้งคู่นะฮะ สวยกันคนละแบบ เมื่อกี้ผมลืมพูดนิดหนึ่งฮะ ก็คือเรื่องขานะฮะ ทางขาของ คิมเบอร์รี่เนี่ยเขาจะโก่งกว่า นะครับ ส่วนของแคทเธอรีนเนี่ยเขาจะ ปรับให้มันตรงแล้ว ผมคิดว่าส่วนหนึ่งที่มันโก่งเนี่ยก็น่าจะเป็นจากตัวแพ็กเกจนะฮะ เพราะในแพ็กเกจเนี่ย ของคิมเบอร์รี่เนี่ยมันจะมีพลาสติกอยู่ตรงกลาง ตรงกลางเนี่ยใหญ่มาก เป็นตัวคั่นให้ขานะฮะ ส่วนของแคทเธอรีนเนี่ยเขาแก้แล้วมันจะเล็ก มันก็มีขาพลาสติกคั่นตรงนี้เหมือนกัน แต่มันจะเล็กกว่านะฮะ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะไม่ได้ดันขาหรอก ทำให้ขามันต่างโก่งต่างกัน ประมาณนี้ ก็จบคลิปแล้วนะฮะสำหรับการรีวิวเปรียบเทียบของ คิมเบอร์รี่กับแคทเธอรีนของ Mighty Morphin Power Ranger นะครับ หวังว่าจะมีผล ให้เพื่อนๆเนี่ย เลือกได้นะฮะว่าจะเก็บตัวไหนคิมเบอร์รี่ที่หายากกับแคทเธอรีนที่ตอนนี้หาได้ทั่วไปแล้วนะฮะ ถ้าถามผมนะฮะว่า เก็บตัวไหนดีระหว่างสองตัวเนี้ย มันมีปัจจัยสองอย่างหนึ่งก็คือเรื่อง ของนักแสดงในเรื่อง ถ้า เพื่อนๆไม่ได้ซีเรียสเรื่องนักแสดงไม่ได้ซีเรียสจะถอดหมวกนะฮะ แนะนำของแคทเธอรีนนะฮะเพราะว่าหาง่ายอีกอย่างหนึ่งหมวกของเขาเนี่ย มันกลม สวยแล้วนะฮะไม่เหมือนกับของคิมเบอร์รี่ซึ่ง มันจะเป็นแบนๆนะครับผม แต่ถ้า เราซีเรียสเรื่อง นักแสดงอันนี้เก็บชัดเจนแยกได้ชัดเจนเลยนะฮะก็คือเก็บ ตาม main ได้เลยคุณชอบคิมเบอร์รี่คุณเก็บคิมเบอร์รี่คุณชอบแคทเธอรีนคุณเก็บแคทเธอรีนนะฮะ อันที่สองที่แตกต่างกันอย่างที่ผมเห็นได้ชัดก็คือ effect part นะฮะเอฟเฟกต์ มันสวยไม่เหมือนกันอันหนึ่งจะเป็นการติดแค่ปลายลูกธนูนะฮะอันหนึ่งเป็นธนูจริงๆเลย ถ้าเพื่อนๆซีเรียส ก็ก็เก็บตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะฮะ แต่ผมถ้าผมเลือกนะผมจะเลือกเอฟเฟกต์อันนี้เพราะมันสวยกว่านะครับผม ส่วนที่เหลือรายละเอียดก็ต่างกันก็คือตัวเนื้อของพลาสติกอย่างที่บอกส่วนโดยรวมส่วนมากของ แคทเธอรีนเนี่ยมันจะเป็นสี ออก off-white นะฮะแล้วก็จะมีความด้านในตัวของวัสดุในการทำอาวุธแล้วก็ prop นะครับ ส่วนของคิมเบอร์รี่เนี่ยจะมีความเงามากกว่านะฮะ อ๋อลืมบอกอีกนิดหนึ่งก็คือสีนะฮะเรื่องสีขาว สีขาวเนี่ยในกล้องเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเห็นชัดไหมแต่ที่ผมเห็นก็คือ สีขาวเนี่ยมัน มันจะขาวเหลืองๆอ่ะ ส่วนของ คิมเบอร์รี่เนี่ยมันจะเป็นขาวแบบ ขาวอ่ะขาวขาว off-white ส่วนของ ส่วนของแคทเธอรีนเนี่ยจะเป็นไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้บอกว่าเป็น off-white ไม่ใช่ off-white นะจะเป็น Asian white นะครับความต่างก็จะมีอยู่เหมือนกันอันนี้เลือกได้นะฮะ ว่าชอบแบบไหนนะครับผม สำหรับวันนี้คลิปก็น่าจะจบแล้ว หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะฮะว่าจะเป็น ตัวไหนที่เราจะเลือกเก็บดูนะฮะหรือถ้าเลือกไม่ได้ก็เก็บสองตัวไปเลยก็ได้นะเหมือนผม ผมเลือกไม่ได้ผมเลยเก็บเบิ้ลไปเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวจะเก็บ อีกสี่ อีกสี่ไม่ใช่อีกสี่อีกสองเวอร์ชันที่ออกมานะครับก็คือ metallic แล้วก็ตัวลงสีแบบ comic นะฮะ เอาไว้ได้มาแล้วอีกสองตัวเมื่อไหร่เนี่ยผมจะเอามารีวิวเปรียบเทียบเนาะว่าคิมเบอร์รี่กับแคทเธอรีนของแต่ละเวอร์ชันเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้าง สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าเกิดดูคลิปแล้วชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับฝากติดตามเพจด้วยนะฮะ Power Ranger Talk Talk มีอะไรไปคุยกันในเพจได้นะครับหรือว่าจะคุยกันในคอมเมนต์ก็ได้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ